เล็ก รู้ไหมว่าพี่คิดยังไงกับยายแขก สมมุตินะ ถ้าพี่จะรักแขก พี่ก็จะแต่งงานกับยายแขก และไปอยู่ที่อื่น ที่ที่ไม่ใช่เนติการ
เล็กเข้าใจถึงความเจ็บปวดดี มันเป็นไปไม่ได้
ใจต้องปวดร้าวยังต้องรับไว้
ยายแขกแกเกิดมา
เธอทำเป็นไม่รู้
ไม่เคยมีความสุขในชีวิตเลย
ความรักที่
เล็กไม่อยากให้แก
เธอปล่อย
ต้องมีความทุกข์เพิ่มขึ้น
เจ็บและปวดจริงๆ หัว
เล็กกลัว เล็กกลัวว่ายายแขกแกจะทนไม่ได้
รักแท้
เหมือน
เธอยังไม่แยแส สนใจ
อย่างที่เล็กทนค่ะพี่กลาง
อยากจะบอกให้รู้เธอมีความหมาย อกหักเจ็บจนตายฉันยอม
พ่อกับแม่ ไม่ให้ฉันเรียนหนังสือ แล้วจบแค่ป.4 มันจะไปทำอะไรได้ล่ะ นอกจาก ขุดหาของป่าไปวันๆ
เออ เอ็งอยากเรียนหนังสือเหรอ
โตป่านนี้แล้วยังจะไปเรียนอะไรอีกล่ะ
เออ แม่คิดออกแล้ว เอ็งไปกรุงเทพเลยเฟื่อง ไปเรียนเสริมสวย
นะ ไปเลย
จริงเหรอเฟื่อง
จริงจ้ะ แม่ จะให้ฉันไปอยู่บ้านน้าที่บางเขน ฉันจะจดที่อยู่เอาไว้ให้พี่แคน เผื่อพี่แคนจะไปหาฉัน หรือเขียนจดหมายไปหาฉันบ้าง พี่แคนจ๊ะ ฉันน่ะ อยากมีความรู้ติดตัว จะได้เอาไว้เลี้ยงตัวเอง คนเขาจะได้ไม่ดูถูกฉันว่า ฉันเป็นคนไม่มีการศึกษา
เฟื่อง พี่ดีใจนะที่เฟื่องคิดได้อย่างนี้ เฟื่องมาอยู่กรุงเทพก็ดี บางทีเนี่ย พี่อยากจะขอความช่วยเหลือจากเฟื่อง
พี่แคนจ๊ะ พี่แคนคิดว่า ฉันเป็นน้องสาวของพี่แคนคนนึงนะ พี่แคนทุกข์ร้อนอะไรอ่ะ ต้องนึกถึงฉันคนแรกนะจ๊ะ
จ้ะ
เมื่อใจต้องปวดร้าวยังทนรับไว้
ไม่ค่ะ คุณกลางต้องพูด ก็ปัดอยากทราบ
เพื่ออะไร
ก็เพื่อทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นยังไงคะ เพราะปัด มันหลงโง่มานานแล้ว
ถ้าบ้านเสร็จนะ เราก็จะได้ไม่ต้องขับรถมาหากันไกลๆอย่างนี้ พี่หญิงนะ จะขับรถไปหาจากรทุกวันเลยจ้ะ
อ๋อดีครับ ผมก็จะรอพี่หญิงทุกวันเหมือนกันเลยครับ <laughs> โอ้สวยจริงๆครับเนี่ย
เอาละจ้ะ อย่างนั้นเรากลับกันเถอะนะ นะจ๊ะ
โอ้โถพี่หญิง อย่าเพิ่งกลับสิครับนะครับ
ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวยายสากลับมาไม่เจอพี่หญิงนะ โอ้ยโวยแย่เลย จ้ะลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
อืม